New air, new tee, new jeans, do you see? New air, new tee, new jeans, do you see? New year, new tee, new jeans, do you
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำ reaction นะคะของช่องเรากันเช่นเคยนะคะ ก็ในวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เหล่าบันนี่นะคะ ทั่วโลกรอคอยนะทุกคนนะรวมถึงเราด้วยนะคะ ก็คือวันที่น้องๆนิวจีนนะคะ ปล่อยเพลงใหม่ออกมาแล้ว แม้ว่าจะไม่ใช่วัน comeback จริงๆนะคะ ก็คือวันที่ สิบเอ็ดนะเนาะน้องๆก็จะเป็นวัน comeback ของน้องจริงๆนะคะ แต่ว่าในวันนี้นะคะเป็นวันที่น้องๆนะคะ ปล่อยเพลง Playlist นะคะในอัลบั้มนะคะ แล้วก็เพลงหนึ่งในเพลง title นะคะของน้องๆนะคะ ออกมาในวันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆนะ แม้จะไม่ใช่แบบวัน comeback จริงๆของน้องนะคะ แต่ก็ตื่นเต้นแล้วนะ เพราะน้องๆได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมานะคะ โอเคก็น้องๆนิวจีนนะคะ ก็ได้กลับมานะคะ กับการ comeback นะคะ กับอัลบั้มใหม่นะคะ ที่มีชื่อว่า Get Up นะคะ แล้วก็มีทั้งหมด หก เพลงนะคะในอัลบั้มนี้นะ ซึ่งเพลงในวันนี้นะคะที่เราจะมา react กันเนาะก็คือเพลง New Jeans นะคะ ซึ่งเป็นเพลง Playlist นะคะในอัลบั้มเนาะ แล้วก็เพลง Super Shy นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน สาม เพลง title นะคะของน้องๆนิวจีนนะ โอเคก็เราจะมาเริ่ม react นะคะกันที่เพลงแรกกันก่อนนะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่า New Jeans นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเพลง Playlist นะคะในอัลบั้มนะ แล้วก็เป็นเพลงที่ collab กับ Powerpuff Girl ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือพิเศษกว่านั้นก็คือน้อง HAERIN นะ มีส่วนนะคะในการแต่งเพลง New Jeans นี้เลยนะคะ โอเค งั้นเราไปเริ่ม react กันเลยดีกว่านะคะ กับเพลง New Jeans นะคะ โอเค งั้นเราไปเริ่ม react กันเลย เริ่ม
어,
โอ้ยอุ้ย
제 가 뭔 가 체력적으로 여행을
HAERIN มีหูแมว
But that's kind of boring.
อุ้ย
말 그대로 진짜
โอ้ยทำไมลูกเรา
다른 사 람한테 힘이랑 파워를 줄 수 있는
มัดแก่อะ ผีเสื้อติดผม
Like be able to talk with plants, know what they think. 많은 슈퍼파워?
วุ่นวายมากนิวจีน
Wait, what flavor do you want right now? I can make for you. I'm not judging you. I'm just saying.
โอ้ยชุด HANNI น่ารักมากเลยอะ
아, like wand. Yeah, they don't have wand. They just 손에 막
วงเด็กอะนิวจีนอะจริง
근데 진짜 약간 딸기 초콜릿
ๆบิงกี้บงบิงกี้บง
밀크 초콜릿. 아니 근데 토핑까지 포함이 되면
อุ๊ยอุ๊ยบิงกี้บงอุ๊ย
초콜릿을 만들어내는 능력. A bit like a healer.
อุ๊ยเขาเขาก็ ตัวละครตาม character ใน NewJeans เลยอ่ะ
Jeans so fresh, so clean. 얼마나 기다렸던 날
อุ๊ยน้องแฮริน น้องแฮรินดูดื้อมาก
또 한 번 더 Ready for sure.
อุ๊ยเสียง HANNI โอ้
New air, new tea, new jeans, do you see?
น่ารัก อุ๊ย NewJeans ตีตลาดเด็กมากบอกเลย
New tea,
อุ๊ยตัวละครน่ารักมาก
new air, new tea, new jeans, do you see?
อุ๊ยมีอีโมจิด้วยอ่ะ
Like a game, look at us, we go on and on again. We'll go on to the end. What we wanna do
อุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะ
feel
เขาทำแอนิเมชันออกมาได้ดีมากเลยอ่ะทุกคน
Again, we'll go on to the end.
มีทั้งแบบ
Wanna do on and on
เป็นเวอร์ชันเกมลายเส้นอุ๊ย
Switched it up, who's this? 들어봐, new jeans, so fresh, so clean. 얼마나
อ้าวบิงกี้บง
드디어 feeling so right.
อุ๊ย
I need to know you want some more.
อ้าวเจ้าตุ๋ยเจ้าตุ๋ย
New hair,
บันนี่บันนี่
new jeans, you and me. New hair, new tee, new jeans, you and me. New hair,
อุ้ยท่อนนี้อุ้ย
new jeans, you and me.
อุ้ย Attention
New tee,
อุ้ย
new jeans.
อุ้ยฉากนี้ HypeBoy อุ้ยน่ารักมากคือแบบสมวัยมากเอาตรงๆสมกับวงนิวจีนมากแฮรินน่ารักอ่ะยังไงบิงกี้บงบิงกี้บง <laughs> รวมพลังปะพี่ MINJI HANNI คือเหมือนมากทุกคนเหมือนมากอ่ะจริงๆคือแบบตัวละครในแบบตาม character น้องเลยอ่ะ <laughs> บันนี่น่ารักมากเลยโอเคค่ะเราก็มาต่อกันอีกเพลงหนึ่งกันเลยนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสามเพลง title นะคะของน้องๆนิวจีนนะคะในการ comeback ในรอบนี้เนาะก็มีชื่อเพลงว่า Super Shy นะคะแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือน้อง DANIELLE นะคะมีส่วนในการแต่งเพลงนี้ด้วยนะทุกคนนะคือแบบว่าเก่งมากนะคะสำหรับน้อง DANIELLE นะคะก็คือตั้งแต่แรกๆเลยเนาะอัลบั้มแรกๆเลยนะน้อง DANIELLE ก็มีส่วนในการแต่งเพลงในอัลบั้มเลยนะคะจนแบบเพลงละจนล่าสุดเลยนะกับอัลบั้มล่าสุดนะคะน้องก็ยังมีส่วนในการแต่งอยู่นะทุกคนคือแบบอยากฟังมากแล้วนะสำหรับเพลง title นะคะเพลงนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งในสามเพลง title เนาะของน้องๆนิวจีนนะคะโอเคงั้นเราไปเริ่ม react กันเลยดีกว่านะคะกับเพลง Super Shy นะคะของน้องๆนิวจีนนะคะโอเคงั้นเราไปเริ่ม react กันเลยเริ่มอุ๊ย ใครอ่ะ อุ๊ย อุ๊ยดนตรีขึ้นมาแบบ อุ๊ย น้อง DANIELLE ดนตรี feel แบบ แปดศูนย์เก้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยทุกคน อุ๊ย location แบบ ต่างประเทศแน่นอนนะคะ <laughs> อุ๊ย อุ๊ย โอ้ location สวยมาก <laughs> โอ้ยดนตรีแบบ ย้อนยุคมากทุกคน เออ อุ๊ย อุ๊ย เพลง มาแบบเต้นแอโรบิกกันเลยนะ อุ๊ย HANNI น่ารักมาก อุ๊ย costume ของเอ็กต้ามันมีความย้อนยุคอะ ใช่ไหม อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนนั้นใครอะ อุ๊ย จำลูกตัวเองไม่ได้ น้อง HANNI สวยมาก น้องแบบ look แบบโตมาก look แบบ look พี่เชอรี่อะทุกคน อุ๊ย HAERIN สวยมาก อุ๊ย costume น้องมีความย้อนยุคมากเลยเนี่ย มันมันจะมีความแบบเป็นแบบ feel เชียร์ลีดเดอร์แบบยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์นะทุกคนเนี่ย อุ๊ย HANNI สวยมากอะ พอแบบเอาหน้าม้าออกแล้วแบบ ผมบลอนด์นะทุกคน จำจำลูกเด็กไม่ได้
나 원래 말도 잘하고 그런데 왜 이런지 I don't like that.
เออ ไปเต้นในตลาดสดกันเลย
You're the topic. I'm super shy,
อุ๊ยท่อนนี้ติดหูมากเลยนะ
Wait a minute while I make you mine.
อุ๊ย อุ๊ย DANIELLE สวยมาก มีความแบบเชียร์ลีดเดอร์เชียร์ลีดใจนะ
Super shy, I'm super shy, super shy. Wait a minute while I make you mine, make you mine. 떨리는 지금도 you're on my mind all the time.
อุ๊ย summer อุ๊ย location สวยมาก
Super shy.
summer ซัมใจอ่ะ มีความแบบ feel summer เบาๆ อะไรอย่างเงี้ยทุกคน
You don't even know my name, do you?
อุ้ยท่าเต้นใช้มือเยอะแล้วเนี่ย
누구보다도 You don't even know my name, do
เอาจริง <laughs> ยังแบบช็อกกับลุค HANNI อยู่นะ ลุคแบบร่างพี่เชอรี่อะ สวยมากอะ น้องเป็นคนที่แต่งได้หลายลุคจริงๆโห location เขาสวยมากอ่ะจบแล้วเหรอ จะจบกันแบบ อย่างนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็ได้ react กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับทั้งสองเพลงนะคะที่ได้ปล่อยออกมานะคะ ก็มีเพลง Playlist นะคะ NewJeans เนาะที่ได้ collab กับ Powerpuff Girl นะคะ แล้วก็หนึ่งในสามเพลง title นะคะ อย่างเพลง Super Shy นะคะ ก็มาพูดในส่วนของเพลงแรกกันก่อนเนาะเพลง NewJeans นะคะ คือจะบอกว่าคือ เอ็ม วี น่ารักมากทุกคน <laughs> คือด้วยความที่มันเป็นแอนิเมชันนะเนาะแล้วแบบตัวละครนะคะแบบตามแบบ character ของน้องๆเลยนะ น้องๆก็แบบแต่งตัวตาม character ในแอนิเมชันของใน เอ็ม วี เลยนะคะ คือน่ารักมากแล้วแบบเขาทำแบบ คือทำออกมาได้ดีมากอะกับ เอ็ม วี นะคะ คือตัวเพลงอะมันจะมีความน่ารักน่ารักอยู่ด้วยนะ จริงๆ จากที่เราได้ฟังไปรอบเดียวนะ <laughs> ก็แบบค่อนข้างติดหูเลยนะ กับท่อนแบบเหมือนจะเป็นท่อนฮุกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนแรปๆหน่อยนะคะ คือจะบอกว่า เอ็ม วี เขาอะทำออกมาได้ดีมากเลยนะ แล้วคือ NewJeans เองอะก็เป็นอีกวงหนึ่งนะที่แบบอายุน้องๆเฉลี่ยรวมกันก็แบบยังไม่เยอะอะเนาะแล้วพอมาแบบในคอนเซปต์แบบการ์ตูนแบบเนี้ยคือมันมันแบบ มันได้อะทุกคนคือมันยังเข้ากับน้องๆอยู่นะ แล้วก็ที่สำคัญคือตีตลาดเด็กด้วยนะคะ <laughs> คือแบบว่า NewJeans คือวงเด็กจริงๆนะ <laughs> จริงๆ แล้วแบบเหมือนว่าตัวละครในไอแอนิเมชันเขาเนาะเขาจะแบบใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยนะกับ ตัวแต่ละคนนะคะ character ของแต่ละคนใน NewJeans เนาะแล้วก็มีฉากที่แบบ ใน เอ็ม วี ด้วยใช่ไหมใน เอ็ม วี HypeBoy นะที่เราเห็นนะคะ คือ <laughs> น่ารักแบบไม่ไหวอะจริงๆกับ เอ็ม วี เพลงเนี้ย แล้วแบบน้องแต่ละคนที่แต่งตัวตามแบบว่า character ในแอนิเมชันของตัวเองคือมันแบบ มันแบบเต้าอะทุกคนคือเต้ามากจริงๆ ต่อมาในส่วนของเพลง Super Shy นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามเพลง title เนาะของน้องๆ NewJeans ในการ comeback ในรอบนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า <laughs> ฟังไปรอบเดียวนะ มันจะมีความแบบ summer ซัมใจนะ ยุคแบบ แปดสิบ เก้าสิบ อะไรเงี้ยทุกคนดนตรีคือขึ้นมาคือแบบมัน feel แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเพลงอันนี้เลยอะ เพลงยุคแบบ <laughs> ยุคเก่าอะทุกคนใช่ไหมมันจะมีความดนตรีแบบตึ้ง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 อะไรอย่างเงี้ยคือเปิดมา location ก็คือแบบถ่ายที่ต่างประเทศแน่นอนนะคะ location ดีมาก คือเขาเลือก location มาแบบได้ดีมากจริงๆอ่ะแล้วเข้ากับตัวเพลงมากๆเลยนะ มีความแบบ summer ในแบบที่มีความย้อนยุคไปด้วยนะคะ กับตัวเพลงนะ คืออ่ะเราอาจจะฟังไปรอบเดียวนะคะสำหรับตัวเพลงนะเราอาจจะยังแบบไม่ค่อยแบบได้จับใจความอะไรของตัวเพลงสักเท่าไหร่เนาะแต่เท่าที่ได้ฟังนะมันมีท่อนแบบที่ติดหูเลยนะแบบ super shy super shy อะไรสักอย่างเนี่ย คือท่อนนั้นนะติดหูเลยติดแบบฟังครั้งเดียวก็คือร้องได้แล้วนะท่อนนี้นะแล้วก็ท่าเต้นที่มีความแบบเออคล้ายๆกับท่อนในอะไรนะ โอ เอ็ม จี อะของ HANNI ใช่ไหมที่มันมีความแบบเหมือนอารมณ์แบบแปลงร่างอะไรเงี้ย <laughs> ทุกคน แล้วก็ที่สำคัญคือเราตกใจกับลุคของน้องๆมากเลยนะคะในแบบ เอ็ม วี Super Shy โดยเฉพาะลูกของเรานะ HANNI นะคือมันจะมีช็อตที่น้องแบบไว้แบบไม่ไว้หน้าม้าเนาะแล้วเป็นผมบลอนด์นะทุกคนแล้วมีความเป็นไฮไลท์แบบไฮไลท์โทนสีอะไรประมาณนั้นอะแล้วน้องแบบด้วยความแบบสไตล์การแต่งหน้าน้องที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อนแล้วก็หน้าม้าที่ไม่มีของน้องนะคะแล้วก็ผมบลอนด์นะทำให้เราจำลูกตัวเองไม่ได้ <laughs> ทุกคนก็แบบ HANNI สวยมากคือน้องแบบเป็นคนที่ทำได้หลายลุคมากๆเลยนะคะสำหรับ HANNI นะแล้วแบบคือช็อกอะตอนเห็นอะ <laughs> นี่แบบมันร่างแบบร่างพี่เชอรี่ที่แบบเหล่าบันนี่รอคอยนะทุกคน <laughs> แล้วก็แบบหลายๆคนอย่างน้อง HAERIN เองนะคะก็เป็นจะเป็นแบบผมบลอนด์ที่แบบเข้ากับน้องมากๆเลยนะเพราะน้องเป็นคนที่เหมาะกับลุคแบบผมบลอนด์ตั้งแต่เพลงอะไรนะ HypeBoy แล้วใช่ไหมคือน้องเป็นคนที่เหมาะกับผมสีๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะในส่วนของ costume เองนะคะก็จะมีความเป็นแบบว่าเชลิดเดอร์เชลิดใจนะมีความ high school หน่อยๆนะคะแล้วแบบเหมาะกับช่วง summer เลยนะตัวเพลงก็จะมีความเบาๆเนาะเป็น summer เบาๆสบายๆอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็เต้นแอโรบิกกันอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> คือในเพลงคือแบบทุกคนแบบลุกขึ้นมาเต้นอะไรประมาณนี้นะคะไปเต้นในตลาดสดอะไรอย่างงี้เนาะต้องสังเกตว่า เอ็กซ์ต้านะคะทั้งหมดเขาจะแต่งตัวแบบมีความเป็นย้อนยุคอะทุกคนใช่ไหม <laughs> คือเราเห็นใน เอ็ม วี อะมันจะมีความแบบเป็นแบบการแต่งตัว costume ของ เอ็กซ์ต้า ใน เอ็ม วี นะคะมีความย้อนยุคอะไรเงี้ยคือเพลงคือมีความย้อนยุคเลยนะคะดนตรีมาก็แบบไม่ใช่ยุคปัจจุบันแน่นอนอะ <laughs> ทุกคนเออแล้วแบบ costume makeup แล้วก็ location อะไรเงี้ยคือมันให้ความแบบ feel summer แบบยุค เก้าสิบ แปดสิบ เลยนะคะก็คือเพลงดีมากนะสำหรับเพลงนี้นะคะแม้จะฟังไปรอบเดียวนะก็ลองรอดูกันเนาะว่าแบบตัว stage อะไรเงี้ยเนาะ performance นะคะจะเป็นยังไงนะสำหรับเพลงนี้นะคะคือน่ารักมากและคือชอบมากอะจริงๆทั้งสองเพลงเลยนะเพลง playlist ของแบบ NewJeans เองนะคะแล้วก็เพลงหนึ่งในสามเพลง title เองเนาะอย่าง Super Shy นะเราก็ชอบทั้งสองเพลงเลยนะคะยังไงนะคะก็ฝากติดตามเนาะการ comeback นะคะของน้องๆ NewJeans กันด้วยนะคะอีกไม่นานนี้เนาะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนนี้เลยนะทุกคนนะก็มารอติดตามนะคะกับอีกสองเพลง title นะคะแล้วก็เพลงในอัลบั้มอีกนะทุกคนที่เหลือนะคะก็เห็นว่าจะมี เอ็ม วี ทุกเพลงเลยนะทุกคนก็รอติดตามกันนะคือเราแอบตกใจนิดนึงคือวงอื่นเขาจะไม่เป็นแบบเนี้ยทุกคนมีแค่ NewJeans นะที่แบบ เอ็ม วี คือแบบถ่ายแบบ <laughs> เป็นว่าเล่นอะจริงๆแล้วแบบอีกมีเพลง title สามเพลงนะคะคือแบบมันก็แปลกแล้วอะจริงๆแค่นี้ก็แปลกแล้วนะ <laughs> แบบว่าต้องมารอลุ้นกันเนาะว่าอีกสองเพลงนะคะเพลงอะไรนะ อี ที เอ เนาะ อี ที เอ นะคะ แล้วก็เพลง Cool With You นะคะของน้องๆนะที่เป็นเพลง title อีก สอง เพลงนะคะ จะเป็นยังไงนะ ก็มารอติดตามกันเนาะแล้วก็เราอยากดู เอ็ม วี เพลง เอ แซบ มากเลย เพราะแบบเพราะว่าตัวแบบ teaser ที่ได้ปล่อยออกมาเนาะในเพลงเนี้ยคือ แบบมัน feel fairy tale อะทุกคนอยากดูมากแล้วแบบน้องๆคือเป็นความแบบนางฟ้านางสวรรค์มากๆเลยนะคะ อยากดูทุกเพลงเลยนะ จริงๆ ก็รอติดตามกันเนาะแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งด้วยนะเพลงอะไรนะ Get Up ใช่ไหมก็อันนั้นก็รอติดตามนะคะกับ เอ็ม วี แล้วก็ตัวเพลงด้วยนะ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ผลงานการ comeback ของน้องๆนิวจีนกันด้วยนะคะ กับ สอง เพลงนะคะ เพลง Playlist นะคะ NewJeans นะคะ ที่ได้ collab กับ Powerpuff Girl เนาะแล้วก็เพลงอ่า Super Shy นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน สาม เพลง title นะคะของน้องๆนะก็ฝาก สอง เพลงนี้กันด้วยนะคะ โอเค ในครั้งหน้านะคะเราจะกลับมานะคะกับการทำ reaction นะคะ เพลงอะไรวงไหนกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ในครั้งนี้เนาะก็ขอลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย Super Shy Super Shy.